กับสร้อยฟ้าสาวบ้าน
โอ้
ความรักของเขาทั้งสองมีอุปสรรคขัดขวาง
สร้อยฟ้านี่หุ่นดีนะเรื่องหางคิ้วหัวรถเออสร้อยฟ้าเอ้ย เออ เอ้า
อย่ารับไม่ได้นะชายเล็กที่คุณชายจะรักกับสาวบ้านป่าและสกุลได้ยังไง
เออ อันน่ะ
ไผว่าข่อยบ่มีนามสกุล นามสกุลของข่อยคือ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเหล้า คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า
โอ้ยคุณย่า
ว่า
นี่จะไม่ถึงฮอนฮูกเลยเหรือยะ เออนั่นแหละที่จะมีสกุลต่ำช้าก็ช้ามากยังรับไม่ได้หรอก
ว่า เออ
ตำซันบอกข่อยบ่แม่นไส้เดือนกิ้งกือเด้อ
เอ้ย
นี่หล่อนส่องกระจกดูหน้าตัวเองบ้างหรือเปล่า
คอยเขียนข้าคักเลย
นุชไม่คิดเลยว่าพี่ชายจะชอบของแปลก
อย่าว่าสร้อยฟ้านะนี่แหละสเปคพี่เลย
ทุกคนอ่ะ วัเด้อ
คุณย่าถ้าคุณย่ายังขัดขวางความรักของชาย
เชิญเลยเดิน
ชายจะไม่อยู่ที่นี่ชายจะขอลาไปเถอะสร้อยฟ้า
เออไปไป
หลังจากที่คุณชายรัชชานนท์และสร้อยฟ้าออกจากวังจุฑาเทพก็ได้พากันย้ายไปอยู่ที่บางพระโขนง เขาทั้งสองจำต้องปิดบังฐานะของตนจึงได้เปลี่ยนชื่อเสียใหม่เป็นมวกและนาค
ม่วง โอ้ย เอาเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ส่งส่งลุดส่งลุด
ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วผู้คนแถวนี้เป็นอะไรกันไปหมด
ทำไมเหรอนาค
ก็เวลานาคไปตลาดใครๆก็พากันเดินหนี บางคนก็ว่านาคหน้าผี
ทำใจเถอะนาคนี่ยังไม่ชิน
เขาตื่นคิวโตเขาตื่นคิวโตเสียเขานี่
บางครั้ง หันนาคหันมามองหน้าข้าข้ายังตกใจไม่หายเลย
นาคอยากรู้จังว่าทำไมพี่มากยังรักและไม่ทิ้งข้าไปไหน
คงเป็นเพราะว่านาคไม่เหมือนใคร
โอ้หมอนี่มักของแปลกเนาะ
เวลาอยู่ใกล้นาคทำให้พี่รู้สึกว่าชีวิตมีเรื่องตื่นเต้นเลือดในร่างกายสูบฉีดตลอดเวลา
เออ
พี่จะไม่ให้นาคต้องลำบาก นาคไม่ต้องทำอะไรเลยและพี่ก็จะไม่ทำอะไรเลยเหมือนกัน
อ่า บอก
ดูสิจะเอาอะไรกินมีพริกเราก็กินพริกมีเกลือเราก็กินเกลือ
แล้วถ้าไม่มีพริกไม่มีเกลือเหรอจ๊ะ
เราก็กินเองไงจ๊ะ
บ้าเถิดนะ
ทางฝั่งคุณชายจุฑาเทพ
เห็นนะว่าสัตว์
ทั้งสี่
เออ คุณ โอ้ เออ ว่าแม่นบักแงกลบใส่ โอ้ อยู่บ้านว่างๆไปเบิ่งหมอลำดูเลยนี่
เราจะทำยังไงดีครับพี่ชายใหญ่ เอ้า
เออ
พี่ชายใหญ่หายไปไหน
เฮ้ยพี่ชายพี่อยู่นี่ พี่คงปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้แล้วจะต้องออกไปตามหาชายเล็กกลับมา
เออ
ชายพี่ไปเก็บข้าวของที่จำเป็นต้องใช้มาให้หมด เราจะออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้
ครับพี่ชายรุด
เออ ฮะ
นี่แน่ใจเหรอว่ามันจะเป็นน่ะ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ดีละดีละผมมักอันนี้ละโฆษณานี่ละ หาตลอดโฆษณา
สีเบเยอร์ชิว ไม่ติดคราบน้ำไม่ติด สีเบเยอร์ชิว
เออ
สีเบเยอร์ชิว
สีเบเยอร์ชิลคราบปืดสะอาดวิ้งจากเบเยอร์
เฮ้ย โอ้ ผมบอก
ช่วงนี้สนับสนุนโดยสีเบเยอร์
เออ
ณ บางพระโขนง คุณชายทั้งสี่คนเห็นผู้คนเดือดร้อนและเสียงดังมาจากกลุ่มจึงเดินเข้าไปดู
ชาวบ้านมาดูอะไรกันน่ะ
เออเบิ่งคิวนั่นมันแหละ
เถอะ
พี่อยู่ร่วมกับคนไม่ได้เราจะต้องจับมันถ่วงน้ำทำพิธีขับไล่ออกจากหมู่บ้านนี้ จับมัน จับมัน จับมัน
อย่านะ ปล่อยนะ ไม่ไม่ไม่
โอ้ย
เลิกจับตั้งนานแล้ว อ้าวเหรอแอไอซุง อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันไม่ใช่คน ฉันเป็นผี
เฮ้ย
ฉันไม่ใช่ผี ฉันเป็นคน
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถอยไปนะอย่าทำร้ายนาค นาคเป็นของแปลกเพียงชิ้นเดียวที่ข้าเหลืออยู่ ถอยไปหมด
ใช่
ช่วยหน่อยครับ ชาวบ้านไม่ยอมฟังผมเลย
ผมขอร้องแหละครับ เป็นปัญญาชนกันแล้วอย่าใช้กำลังกันเลยนะครับ
ทุบเออ
อย่าใช้กำลังกันนะครับ
เอาทุบทุบเออเออ
อย่าสิครับ อย่าใช้กำลัง
ทุบอ่ะโอ้สาม
ก็บอกว่าอย่าใช้กำลังไงเฮ้ยจัดการ
เฮ้ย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 
ไหนบอกไม่ใช้กำลังไงอ่ะ เฮ้ยพวกเราจัดการมันเลย
เฮ้ยผมว่าไม่ได้ตายเพราะตีนะเพราะว่าตายเพราะฝุ่นก็ไฟเนี่ยมีสองอย่าง อ่านักเรียนออกมาจากไฟเลยลูกออกมาจากไฟหน่อย อย่าใกล้กองไฟมากลูกโอ้ยคือ
หยุดนะ พ่อใหญ่
โอ้แสดงแสดงว่าไงฮะ
พวกเจ้า หยุดเดี๋ยวนี้นะนางเป็นลูกของพ่อใหญ่และพวกเจ้ารู้ไหมว่าแท้จริงแล้วพ่อใหญ่คือเทพโอดินแห่งแอสการ์ดอันยิ่งใหญ่
โอ้
และตัวข้าคือโลกิผู้มีชื่อเสียงส่วนนางนางคือ
หรือว่านางคือคือคือ
คืออะไรอ่ะ
คือคือคือใครวะ
นั่นน่ะสิ ดูที่คิ้วดูที่
โอ้ยนึกว่าจะรู้แท้จริงแล้วนางคือพ่อเทพเจ้าสายฟ้า
โอ้บอล
ฮะตายแล้วจริงแล้วนี่ แท้จริงแล้วข้ารักกับผู้ชายเหรอโอ้ไม่นะวินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม
อย่ากังวลไปเลยถึงแม้แต่กำเนิดนายจะเป็นผู้ชายตอนเล็กๆข้าได้จับเจียดออกให้เรียบร้อยแล้ว
เออน่ะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงไปก็ลูกวงสวรรค์แล้ว
ข้อยสิปกป้องคุณชายเอง
เอาเอาไปจมไป โอ้แสดงว่าเข่าแถวมันจมเลยเนี่ย หายหมดเลย
พวกเราตัวแทนชั้นป .หก ทับสามขอขอบคุณ
ขอไม่คืนด้วยครับขอไม่คืนด้วยโอ้สุดยอดมากเลยนะ โอ้ สังเกตจาก